แห่ซูมสนั่นชุดนี้ของใหม่ดาวิกา ทั้งแหวกทั้งเว้า จนลืมมองหน้า ก็คนสวยจะใส่ชุดไหนหรือแต่งชุดไหนก็สวยจริงๆ สำหรับนางเอกลูกครึ่ง ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่นับวันยิ่งสวยสร้างเรื่อง กระแสความฮอตมาแรงขึ้นแท่นซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกคน และต้องบอกเลยว่าสาวใหม่เป็นคนที่รูปร่างเพอร์เฟคมากๆ หยิบจับใส่ชุดไหนก็จึ้งตาแตก เพราะล่าสุดทำเอาไอจีลุกเป็นไฟกับแฟชั่นชุดเดรสสั้นไล่สีโทนชมพูสุดหวาน ทั้งแหวกทั้งเว้า จนหลายคนหลุดโฟกัสผิดจุด